ตำนานเจ้าพ่อขุนตาล อารักษ์ผู้ปกปักรักษาเส้นทางผ่านดอยขุนตาล ผู้ใดที่เดินผ่านเส้นทางนี้ต่างไหว้สาวิงวอน ขอให้ท่านช่วยเหลือ ให้เดินผ่านเส้นทางนี้ให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัย ปกรณัมคือเรื่องเล่าพื้นบ้านตำนานท้องถิ่น สิ่งเหล่านี้ถูกเล่าสืบต่อกันมา จากคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง ผ่านกาลเวลาจากอดีตถึงปัจจุบัน ตำนานบางเรื่องบางราว เลือนหายไปตามกาลเวลา บางเรื่องบางราวถูกเล่าซ้ำแต่งต่อ จนหลงเหลือแก่นแห่งความจริงเพียงเล็กน้อย ดังสุภาษิตของคนล้านนาที่กล่าวไว้ว่า ของบะกินหูจักเน่า ของบะเล่าหูจักลืม เรื่องเล่าก็เช่นกัน มิอาจจะหนีสัจธรรมนั้นไปได้แต่การจะเล่าเรื่องราวและตำนานพื้นบ้าน ให้คนรุ่นใหม่ได้สนใจ เป็นเรื่องที่ยากเย็น เพราะพวกเขาศรัทธาในวิทยาศาสตร์ เขามีคำถามมากมายเมื่อได้ฟังเรื่องเล่าและตำนานเหล่านั้น ที่มันขัดแย้งต่อเหตุและผลในทางวิทยาศาสตร์ จนพวกเขามองว่ามันเป็นเรื่องเล่าเพ้อเจ้อจากคนยุคอดีต นี่อาจเป็นเพราะตำนานและเรื่องเล่าเหล่านั้นเกิดขึ้นในยุคอดีต ยุคที่ผู้คนศรัทธาในพลังเหนือธรรมชาติ คนยุคเก่าที่เด็กรุ่นใหม่มองว่าเป็นดังไดโนเสาร์ เด็กรุ่นใหม่ที่คนยุคเก่ามองว่าเป็นพวกเลาะและไร้สาระ สองสิ่งนี้เป็นเสมือนรางรถไฟที่เคียงคู่กันไป แต่ไม่อาจจะมาบรรจบรวมกันเป็นหนึ่งได้ สิ่งที่กล่าวมานี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่จะส่งต่อเรื่องราวและความภาคภูมิใจในบรรพชนของเรา ไปสู่ลูกหลานของเราในอนาคตคลิปที่จะได้ฟังต่อจากนี้ เป็นการศึกษาและรวบรวมข้อมูลส่วนตัวจากตำนานพื้นบ้านและพงศาวดารล้านนา ผสานกับข้อมูลทางด้านวิชาการ แต่มีการปรับถ้อยคำและภาษา เช่น ชื่อบ้านนามเมือง เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยปัจจุบัน จึงไม่อาจจะถือว่าเป็นความจริงทางด้านวิชาการได้ ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ตำนานเรื่องนี้เริ่มขึ้นที่เมืองเชียงราย พญามังรายหลวง ได้ทราบว่ามีขบวนคาราวานพ่อค้าได้เข้าเมืองเชียงรายมา จึงได้ให้ไปเรียกมาไต่ถาม ถึงสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆที่ขบวนพ่อค้าได้แวะผ่านมา กลุ่มพ่อค้าก็ได้เล่าถึงเมืองลำพูน ให้ท่านฟัง ว่าเมืองลำพูนนั้นเป็นเมืองใหญ่ มีกำแพงสองชั้นมีน้ำล้อมรอบ วัดบ้านเรือนและพระธาตุ หุ้มด้วยทองคำ บ้านเมืองเจริญยิ่งนักการทำมาค้าขายสะดวกคล่อง หาเงินก็ง่ายบ้านเล็กเมืองน้อยพากันเข้ามายังเมืองลำพูน พญามังรายหลวงฟังแล้วก็เกิดความอยากได้ ถึงความมั่งคั่งของเมืองลำพูน จึงเรียกให้เสนาอามาตย์และขุนนางเข้ามาปรึกษา ที่จะเข้าไปยึดเอาเมืองลำพูน แต่เสนาอามาตย์ส่วนใหญ่ ต่างทัดทานพญามังรายหลวงว่า บัดเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเฮากำลังเพิ่งสร้าง ผู้คนและอาวุธก็มีน้อยยังบ่พร้อมที่จะทำสงครามกับเมืองใหญ่กว่า ขอให้พญามังรายหลวงยั้งไว้ก่อน พญามังรายหลวงฟังแล้วก็บอกให้เลิกประชุมเสนาอามาตย์ก็พากันเดินออกจากหอคำ มีขุนนางคนหนึ่ง ชื่อไอ้ฟ้า นั่งอยู่ กลางข่วงหอคำ พญามังรายหลวงก็ถาม คิงมีเรื่องอย่างจะอู้กับหา ไอ้ฟ้าก็บอก ข้าจะเอาเมืองลำปูนมาให้พญา พญามังรายหลวงก็ถามว่าคิงจะแยะจะใด ไอ้ฟ้าก็ตอบว่า ฮื้อพญาโกนหัวเฮาเฆี่ยนตีเฮากลางกาดยึดทรัพย์ยึดครอบครัวเฮา แล้วเนรเทศเฮาออกจากเมือง เฮาจะลักลอบไปเป็นอุปนิคิต ที่เมืองลำปูน แต่ตอนนั้นฮื้อพญาตั้งเมืองใหม่ที่เมืองฝาง สะสมผู้คนไว้ เมื่อได้เวลาเหมาะสมเขาจะส่งข่าวฮื้อพญา มาตีเอาเมืองลำปูนเมืองลำปูนก็จะเป็นเมืองของพญาได้โดยง่าย พญามังรายหลวงก็บอกว่าแผนคิงดีแล้วคิงแน่ใจแล้วกะที่คิงจะเนี้ย ไอ้ฟ้าก็บอกว่าแน่ใจ พญามังรายหลวงก็ดำเนินตามแผนไอ้ฟ้ากูอย่าง ไอ้ฟ้าถูกเนรเทศติดตามขบวนคาราวานการค้าไปจนถึงเมืองลำปูน นี่คือเนื้อหาโดยย่อส่วนแรกที่มีบันทึกไว้ในตำนานเมืองเชียงใหม่ หากเราจะมองกันแบบผิวเผินก็เป็นเพียงแค่ว่ากษัตริย์อยากจะตีเมืองแย่งทรัพย์สินกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่หากเราจะวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลแล้ว มันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในความต้องการของพญามังรายหลวง ที่อยากจะได้เมืองลำพูน ข้อมูลที่จะเล่าให้ฟังตอนนี้เป็นการวิเคราะห์เนื้อหาในตอนแรกของตำนานเมืองเชียงใหม่นะครับ สาเหตุที่พญามังรายหลวงอยากจะได้เมืองลำพูน มีอยู่สาเหตุใหญ่ๆอยู่ สองสาม สาเหตุ สาเหตุแรกคือ กองทัพมองโกได้มายึดเมืองเชียงตุง หนึ่งในเมืองที่ถูกยึดคือเมืองของแม่พญามังรายกับตาพญามังราย ซึ่งจากเชียงตุงมาแม่สายใช้เวลาเดินทัพไม่กี่วัน พญามังรายเห็นท่าไม่ปลอดภัยก็ย้ายเมืองจากเมืองเงินยางเข้ามาอยู่ทางตอนในมาสร้างเมืองเชียงราย สอง ราชวงศ์ซ่งของจีนล่มสลาย กองทัพมองโกเข้ามายึดครองและกดขี่ผู้คนอย่างป่าเถื่อน การค้าตามลำน้ำโขงที่เคยดีก็ซบเซา ผู้คนพากันหวาดกลัวไฟสงคราม จากกองทัพมองโกก็หนีลงมาทางใต้ ทำให้เกิดบ้านเมืองใหม่ๆในลุ่มน้ำปิงวังยมน่านเกิดขึ้น สาม ทำเลที่ตั้งของเมืองลำพูนที่กว้างใหญ่ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีเมืองเชียงใหม่ ลำพูนลำปางถือว่าเป็นนครเดียวกัน ตอนนั้นใช้ชื่อว่าอาณาจักรหริภุญชัย มีทางออก สู่ทะเลอยู่สองเส้นทาง ทางแรกสามารถออกตามลำน้ำสารวิน ไปทะลุออกที่เมืองท่ามะละแมง ซึ่งเป็นเมืองท่าใหญ่สามารถติดต่อกับอินเดียได้ เส้นทางที่สอง สามารถล่องลงไปตามแม่น้ำออกเจ้าพระยาออกอ่าวไทย ทำเลเช่นนี้เป็นทำเลที่ดีและเหมาะสมที่จะสร้างอาณาจักรเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุผลทั้งสามนี้น่าจะเป็นแรงผลักดันใหญ่ ที่ทำให้พญามังรายหลวง จำเป็นจะต้องเข้ามาครองเมืองลำพูนให้ได้ ครับก็มาสู่เรื่องราวในส่วนของตำนานกันครับ ไอ้ฟ้าก็ได้ติดตามขบวนคาราวานการค้า ข้ามป่าข้ามดอยมาจนถึงเมืองลำพูน เรื่องราวของไอ้ฟ้าก็เป็นที่เล่าลือกันในตลาดกลางเมือง ดังไปจนถึงหูพญายี่บา พญายี่บาก็สั่งให้คนไปนำตัวไอ้ฟ้ามาเพื่อไถ่ถามถึงเรื่องราวดังกล่าว ไอ้ฟ้าก็เล่าให้พญายี่บาฟังว่า พญามังรายใคร่ได้เมืองลำพูน ฮ้องประชุมขุนนาง เพื่อที่จะเข้ามาปล้นเมืองลำพูน เฮาไอ้ฟ้าจึงได้เตือนพญามังรายว่า เมืองเจียงไฮ้เป็นเมืองน้อย จะไปฮบเอาเมืองใหญ่ จะปาคนไปตายเหี่ยบดาย พญามังรายก็โกรธเคียดเฮานัก ว่าเฮาดูถูกฝีมือพญามังราย พญามังรายจึงยึดลูกยึดเมียเฮา เอาเป็นข้าในหอคำ เผาบ้านเผาจองเฮา แล้วเฆี่ยนตีเฮา ไล่เฮาออกจากเมืองมา เรื่องราวจึงเป็นเจ้าอี้ครับพญา พญายี่บาฟังเรื่องแล้วก็อู้ว่า หากเรื่องเป็นดังคิงเล่า หากะจัดแอนดูคิงนัก หาจะฮื้อเสนาอามาตย์ดูแลหาที่อยู่ที่กินให้คิง ขอให้คิงเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองลำพูนก่อน ช่วยอามาตย์เนี่ยการเนี่ยงานไปก่อน จะใดคิงก็เคยเป็นขุนนางใหญ่มาก่อน มีความรู้ติดเนื้อติดตัวมา หาบ่เคยปล่อยให้คนมีความรู้มีวิชา ตกระกำลำบาก ไอ้ฟ้าก็ฮับน้ำใจไมตรีของพญายี่บา เข้ามาอยู่อาศัยยังเมืองลำพูนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อไอ้ฟ้าได้เข้ามาอยู่อาศัยยังเมืองลำพูน ก็ขยันขันแข็ง เอาใจใส่ในหน้าที่การงานอ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะเป็นขุนนางหรือข้าบ้านพลเมือง เป็นที่ฮักของเจ้าบ้านเจ้าเมือง ถูกอกถูกใจพญายี่บายิ่งนัก ผ่านเข้าปีที่สอง พญายี่บา เรียกไอ้ฟ้าเข้าไปเฝ้า ถามไอ้ฟ้าว่า ตอนคิงอยู่เมืองเจียงไฮ้ พญามังรายเฮ้อคิงเนี่ยการอะหยัง ไอ้ฟ้าก็ตอบว่า ตอนอยู่เมืองเจียงไฮ้ เฮาฮับหน้าที่เก็บภาษีหัวนา กับตัดสินความคับพญา พญายี่บาฟังแล้วก็อู้ว่า หาจะฮื้อคิง ทำหน้าที่นี้ในเมืองลำพูน คิงจะเอาก่อ ไอ้ฟ้าก็ตอบขอบคุณพญา พญาก็จึงเป่าประกาศให้เจ้าบ้านพลเมืองฮับหูและฮับทราบโดยทั่วกัน หลังจากที่ไอ้ฟ้าได้รับหน้าที่ใหม่ ไอ้ฟ้าก็ยิ่งขยันยิ่งขึ้น ออกตรวจหัวไร่ปลายนา หาน้ำใส่ต้งใส่นา การเพาะปลูกก็ดีขึ้น เก็บภาษีหัวนาได้นักขึ้นแหมเต้าตัว ไขที่มีคดีความผิดเถียงกันบ่ลงตัว ตกลงกันบ่ได้ ก็เข้ามาให้ไอ้ฟ้าตัดสินความ บ่ว่าจะค่ำมืดดึกดื่นมอกใด ไอ้ฟ้าบ่เคยเกี่ยงงาน แถมยังตัดสินความโดยเป็นธรรม ไอ้ฟ้าทำงานอยู่แบบนี้มาสองปี โดยที่พญายี่บาแอบสังเกตการพฤติกรรมไอ้ฟ้าอยู่ห่างๆโดยตลอด ไอ้ฟ้าทำงานรับใช้พญายี่บาเจ้าเมืองลำพูนอย่างขยันขันแข็ง มีผลงานเห็นเป็นประจักษ์ ได้รับการนับถือและชื่นชมจากชาวบ้านชาวเมือง ประกอบกับตลอดสามปีที่ผ่านมาพญายี่บาได้ส่งคนไปสอดส่องดูพฤติกรรมของไอ้ฟ้าอยู่ไม่ขาด จนมั่นใจว่าไอ้ฟ้าเป็นคนซื่อสัตย์และทำงานเก่ง จึงมอบหมายหน้าที่ให้ไอ้ฟ้าสูงขึ้น เมื่อไอ้ฟ้าได้รับการไว้วางใจจากพญายี่บา การล่มสลายของอาณาจักรหริภุญชัยเมืองลำพูนลำปาง ก็เลยได้เริ่มต้นขึ้นจากจุดนั้น เมื่อไอ้ฟ้าได้รับความไว้วางใจจากพญายี่บา พร้อมกับความนับถือจากไพร่บ้านพลเมือง พญายี่บาก็แต่งตั้งให้ไอ้ฟ้าเป็นผู้สำเร็จราชการแทน สิ่งแรกที่ไอ้ฟ้าทำ ก็คือเปลี่ยนคนหาญนายเวรที่เฝ้าหอคำพญายี่บา บ่ให้ไขเข้าถึงพญายี่บาได้โดยง่าย ต่อจากนั้นไอ้ฟ้าก็เริ่มออกลายตามแผนที่มันคิดไว้ แผนการแรกของไอ้ฟ้าก็เริ่มดำเนินขึ้น ไอ้ฟ้าเข้าไปทูลกับพญายี่บา บอกว่ามีตี้อยู่ตี้หนึ่งได้เข้าได้น้ำบ่ดี ใครได้คนไปขุดแปลงเมืองแปลงฝาย พญายี่บาก็หันดีตัวไอ้ฟ้าก็ไปเกณฑ์คนตึงบ้านตึงเมือง ตึงป่อก้าแม่ขาย มาขุดเหมืองขุดฝาย ยาวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันวา ตีนั่นดินแข็งขนาด เจ้าบ้านเจ้าเมืองป่อก้าแม่ขายอดควร เฮ้อ ไอ้ฟ้าก็บอก มันเป็นคำสั่งพญายี่บา เฮาน่ะเลี่ยงบ่ได้ เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็กลายเป็นโคตรเป็นเกียรติพญายี่บา เมื่อแผนการแรกของไอ้ฟ้าดำเนินผ่านไป ไอ้ฟ้าก็เริ่มแผนที่สอง เกณฑ์คนมาฝึกเป็นคนหาญในหน้าเพาะหน้าปลูก เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ป้ากันเดือดร้อน เข้าก็จะได้ปลูก คนหาญก็จะได้ฝึก กูจะเนี้ยจะใดกับป้ากันเป็นโคตรเป็นเกียรติพญายี่บาเพิ่ม จากนั้นไอ้ฟ้า ก็ขึ้นภาษีหัวนา อ้างว่าพญายี่บาจะสร้างหอคำใหม่ เพราะกัวน้อยหน้าพญามังรายที่มีหอคำใหญ่กว่า เกณฑ์คนตัดไม้ สร้างหอคำลากไม้ผ่านต้งผ่านนาในยามที่เข้าสุก เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ต่างพากันเครียดแค้นพญายี่บาเป็นอันนัก โดยที่พญายี่บา บ่ได้ฮู้เลยว่าถูกไอ้ฟ้าใส่ความมาตลอด เมื่อเล่าตำนานมาถึงจุดนี้ หลายคนอาจจะตั้งคำถามและสงสัยว่าทำไมพญายี่บาถึงได้เสียรู้ไอ้ฟ้าได้ ข้อมูลต่อจากนี้เป็นการวิเคราะห์และเก็บหาข้อมูลเพิ่มเติม จากตำนานเมืองเงินยางและพงศาวดารโยนก ในขณะที่ไอ้ฟ้ารับราชการอยู่เมืองลำพูน ช่วงเวลาดังกล่าวพญามังรายได้เริ่มออกสะสมกำลังคน ตั้งทัพที่เมืองฝาง พญามังรายได้ออกตีบ้านเล็กเมืองน้อย ที่อยู่รายล้อม เช่น เมืองผาแดงของเมืองเชียงของ เมืองของลูกหลานลาวดอย เมืองเจริญของขุนลอ มาสะสมกำลังพลที่เมืองฝาง เมื่อพฤติกรรมของพญามังรายที่ซอจะคุกคามเมืองลำพูนอย่างเห็นได้ชัด จึงอาจเป็นเหตุให้พญายี่บาเป็นกังวลต่อทัพพญามังราย เลยให้ความไว้วางใจต่อไอ้ฟ้าเป็นพิเศษ ด้วยเหตุที่ว่า หนึ่ง คิดว่ามีศัตรูร่วมกัน สอง ต้องการใช้ไอ้ฟ้าในการต้านศึกพญามังราย สาม ถูกกดดันจากการทำสงครามจิตวิทยา สี่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเกินไป คิดว่าตัวเองมองคนไม่ผิด เหตุผลทั้งสี่ข้อนี้มีความสอดคล้องกับการบริหารของไอ้ฟ้าในช่วงสามปีสุดท้าย เช่นการฝึกทหาร การเก็บภาษี การขุดคูคลอง การเสริมสร้างเมือง แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ ส่วนตัว ส่วนท่านใดที่ฟังตำนานเรื่องนี้แล้ว หรือศึกษาตำนานเรื่องนี้ แล้วอยากแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน เนื้อหาในส่วนที่เหลือ ผมขอยกยอดเอาไปเล่าในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอไหว้สา ลาแล้วครับผม ศัพท์ทางการทหารสมัยล้านนา อุปนิคิตหมายถึงสายลับ คนหารหมายถึงทหาร หารตามด้วยชื่อตน คือในกอง ขุนหารคือแม่ทัพ